บ๊อบลงไปใน fight เพราะบ๊อบเป็น C8 แล้วบ๊อบอ่ะพยายามแบบมันจะมีคนที่ชุบอยู่ในวงอ่ะ คนที่ชุบอยู่ในวงอ่ะบ๊อบหันยิงหันยิงเลย save กันเอาเองแค่นั้นเอง ถ้าพี่เห็นบ๊อบล้มเดี๋ยวพี่เข้าไปช่วย
โอเคพี่
อาร์ตหายนะอาร์ตหายนะ
ไออาร์ตหายเหรอโอเคพร้อมนะ
เฮ้ยพยายามอย่าออกอ่านที่แอดมินประกาศเลยนะที่มินประกาศเลยนะ
มึงคิดว่ามันอยู่ไหนกัน
หรือว่าไม่ได้ขับมันเลยดับ
มึงคิดว่ามันอยู่ไหนกัน
ล่าสุดผมออกตู้มาออกแลนออกตู้มาแล้วผมโผล่แลนชมพูเขาอยู่แลนชมพูกันล่าสุด
เมื่อวานมัน เราเจอมันตู้ขวาสองรอบถูกปะ จุดง่ายๆเลย เล็งเดี๋ยวก่อนไอ้กบปิดท้ายเดี๋ยวอีโวนำหน้าโอเคไหม ไอ้กบปิดท้ายนะ
ตู้ขวาคือตู้ใหม่ใช่ไหม
ไม่แต่ดอนล็อกไม่ได้นะ
ตู้ขวากับตู้ซ้ายไม่ต้องสับสนง่ายๆตู้ขวาคือตู้ 2.0 ตู้ซ้ายก็คือตู้นั้นแหละ ตู้ขวาตู้ซ้ายตามในแมป
พี่ดำพี่ดำพี่
พี่ดำเอาเรื่องไอ้
ดอนล็อกไม่ได้พี่
ใช่มันล็อกไม่ได้
ทำไมดอนล็อกไม่ได้
ไอ้ตีหลุดไอ้ตีหลุดพี่
ทิ้งรถไปแรงทิ้งรถไปแรงไปกับคิดเตียนไป
ใช่ดิฟรถออกมาไม่ได้เหรอ
ไอ้เหี้ยพวกนักรบทั้งหลายวันนี้เม้มๆหน่อยนะ
ถอยหลังไงพี่ถอยหลังไง
ค่าตัวแพงพี่ใช่ปะดึงมาพี่ใช่ไหม อย่าให้โค้ชต้องเสียใจนะเว้ยพวกนักรบอ่ะ
ไปเดี๋ยวพี่จะนำนะให้กบปิดท้าย เจอกันตู้ขวาไป สาว
ก็ทำเสียงหล่อทำไมเนี่ยไอช็อต
สาวๆคือจะบอกว่าตอนที่พี่บอกให้2ลงอ่ะคือเราตัดสินใจเองนะว่าจะเข้าไปชุบเพื่อนก่อนหรือจะเข้าไปเล่นอาวุธเลยโอเคปะ
โอเค
แต่เดี๋ยวพี่น่าจะ บ้านปะเดี๋ยวยูมิป้าจะบอกว่า น่าจะบอกว่าแบบตรงไหนถ้าสมมติว่าเราเห็นว่าตรงนี้ไม่มีคนช่วยคือปล่อยลงปุ๊บลงไปช่วยนะเดี๋ยว cover ให้ เหมือนกูไปผิดฝั่งว่ะ เฮ้ยฝั่งโน้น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 ฝั่งนี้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  มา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  ไหนๆก็มาเอ้ยพิมพ์ดักแชทไหนๆก็นี่ละดูตู้ซ้ายก่อนเลยบนลายตู้ซ้ายเสร็จแล้วไปขวา วันนี้ไอ้เหี้ยเราเซ็ตรวมพร้อมลุยพร้อมลุยพร้อมลุยรวมพร้อมลุยอย่างเดียวอ่ะ ไม่มีรอไอ้เหี้ยบอกให้ เมื่อวานอ่อยเหยื่อ
โอเค
ไอ้เหี้ยแลนเราเวลา mark GPS ออกมาไม่บังคับมาตู้นี้ก่อนตลอดเลยวะ แต่ก็ดีทางผ่าน
ไง ถอยใจทำไมอ่ะ
ตัวบรูจุกุอยู่ไงเมื่อกี้เข้าใจปะเฮียเออแบบชิวๆอ่ะ ชิวๆอ่ะน้อง
ช็อตตุยอ่ะ
เอ้าเฮ้ยมันอยู่นี่วะ
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
เจอ
เตรียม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 
ก็ขึ้นรถ
เฮ้ยมึงเอาไปเลยเอาเลย
แล้ว
เข้าไปเข้าไปเข้าไป อย่าเพิ่งลงเล่นก่อนยิงเยอะยิงเยอะยิงเยอะ เฮ้ยหนึ่งลงเลยหนึ่งลงเลยหนึ่งลงหนึ่งลงจอดรถลง ลง ลงเลย ตัวหลุดช่างมันตัวหลุดปล่อยไปตัวหลุดปล่อยหนึ่งลงหนึ่งลง
ยิงโดนยิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกไปเลยข้างนอก ออกไปเลยข้างนอก ออกไปเลยข้างนอกออกไปเลยข้างนอก ออกไปเลยข้างนอก ออกไปเลยข้างนอกเฮ้ย บอกเพื่อนตะโกนบอกเพื่อนออกไปเลยข้างนอก
ระเบิดตกระเบิดตกระเบิดตกคุ้มหน่อย ระเบิดตกระเบิดตก
ไม่ได้ล็อกรถออกไปเลยข้างนอก
กูชูไปไหนแล้วกูชูไปไหนแล้ว
เออ ช่วยไปช่วยไปช่วยไป ช่วยไปช่วยไปช่วยไป รถหลุดช่างมันปล่อยไปรถหลุดปล่อยไป รถหลุดปล่อยไป รถหลุดปล่อยไป เล่นข้างนอกออกไปเล่นข้างนอก
มาช่วยโอม
ออกไปเล่นข้างนอกตัวหลุดช่างมัน
ชุบไปชุบไปชุบไป ดูให้ดูให้ชุบไป
ไปเลยไม่ต้องสนกู cover เอง
พี่เค เสียงดังหน่อยสัตว์เสียงดังหน่อยสัตว์จะหนีไปเฮีย มึงจะหนีไป มึงจะหนีไป
ดังอีกไอ้ควาย
มึงเสียงดังหน่อยสัตว์ฮะมึงจะหนีป่ะ
ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน ไปหาเพื่อน ไปเลยยิงให้อยู่ ไปหาเพื่อนรถหลุดช่างมัน ไปหาเพื่อนตัวไอ้ ฆ่ามัน
พี่ดำพี่ดำข้างหลัง
เออ ช่วยอยู่ ไอ้เขียววุ้นไปไหน
ป๊อปป๊อปป๊อป ป๊อปยิงให้หน่อยตัวเนี้ย
เฮ้ยมึงตะโกนเทมาข้างในเทมาข้างในเทมาข้างใน เทไปข้างในเข้าไปข้างใน
ไป
เข้าไปข้างใน เข้าไปข้างใน
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ยิงกูเพื่อนยิงเปล่าวะ
มีเฮียอะไรกระจอกไอ้ควาย
เฮ้ยพี่ยิงกระโปรงหน่อยพี่ดำ
ยิงให้ยิงให้ยิงให้ไปเลยมึงเอาให้หมด
มึงไหวไหม
ยิงยิงยิงหน่อย
เอาให้หมด
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาให้หมดใครชุบชุบเลยกูดูอยู่ ไปมึงเอาให้หมด
ชุบอยู่ชุบอยู่ ไม่ตายกูไม่ตายไปเลย
เหนียวยิบเพื่อนได้ปะเหนียวยิบเพื่อนได้ปะ
ชุบไป
มือยาวๆมือยาว
ในวงในวง ในวง ไป
อยู่แล้วมึงไม่ต้องห่วง ไอ้เหี้ยบอสอ่ะ
มึงจะหนีไปไหน
เอาให้หมด มึงเอาให้หมดกระจอกไอ้เหี้ย
ไปไหนมึงจะไปไหน
ตายตายนะ
เอาให้หมด
อยู่แล้วกูมาไล่สับ ไหนไร ได้ยาวอยู่แล้วได้ยาวอยู่แล้วเฮ้ย
ดาวเหี้ย
เหี้ยไม่เท่าไหร่
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
เด็กเก็บเอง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  ไปเลยอุ้มศพไปรวมอุ้มศพไปรวม อุ้มศพไปรวม
แล้วมึงชนะป่ะไอ้สัตว์ฆ่ากูได้แล้วมึงชนะป่ะ
ไอ้เหี้ยมึงตะโกนไว้สัตว์ฮะเหี้ยฮะมึงจะหนีไหมสัตว์ฮะมึงจะหนีไหม
มันไหวไม่เก่งเรา
มึงเก่งไอ้เหี้ยมึงอะกู
ปล่อยปล่อยเออไปอุ้มศพไปรวมอุ้มศพไปรวม
ชิโง่ ควาย
มึงอะกูเอง
เฮ้ยรีเซ็ตเพื่อนด้วยรีเซ็ตเพื่อนด้วย
เสียงแหลมมาตัวแหลมตะโกนไว้ยังแรก
ตัวแหลมประตูตัวแหลมตะโกน
รถใครรีเซ็ต
พอเลิกเลิกเลิกบัฟศพหยุด
เลิกบัฟเลิกบัฟ
มึงเช็คเพื่อนก่อน
เลิกบัฟเลิกบัฟเลิกบัฟเช็คเพื่อน
เลิกบัฟศพ
เข้าไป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 
มาไปข้างในก่อน
อุ้มเข้าไปอุ้มเข้าไปเลยอุ้มเข้าไปเลย เฮ้ยมึงห่อแล้วออกเลยไม่ต้องปล้นเสียเวลาห่อแล้วออกเลยไม่ปล้น ห่อแล้วออกไปเลย ห่อแล้วออกเลยคันเดิมห่อแล้วออกเลย
มันมีแค่นั้นแหละไม่ปล้น
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้เจ้าหอ
ไปเลยไปเลย ไปเรียกเพื่อนไปเรียกเพื่อนมา ไปเลยออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
พี่เจมาปลดล็อกหน่อย
ออกไปเลย คันพี่ไม่ต้องออกคันพี่ไม่ต้องออก
เอาเลยมา
เอาคนนี้ไปคนนี้ไปเดี๋ยวห่อให้เอาไปเดี๋ยวห่อให้เดี๋ยวห่อให้เอาไป
โบทเอาไปเลยเนี่ยเอาไปเลย
ไปเลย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 ออกไปเลยออกไปเลย ออกไปเลย มายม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 มีอยู่ไหน
ผมอยากพูดแบบพี่ไบค์ว่ะ
ห่อเข้าไปห่อเข้าไปมายมมายมมีห่อไอ้เหี้ยจูไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์ ไปเลยออกไปเลยออกไปเลย ออกไป
เอา
แม่งดิ
เอาให้เต็มคันมึงออกไปเลย กระจอกไอ้เหี้ย ออกไป
นี้ว่ะกูชอบ
มาดิ อย่าเพิ่งกิ้งมาดิอย่าเพิ่งกิ้ง
บ้าจัด
มา
เฮียดำมึงอ้วนมึงเลย
เฮ้ยมึงอ่ะไอ้หลงมึงบอกให้เฉินอ่านข้อความด้วย
อ่านข้อความในนี้เหรอ
เออกูส่งข้อความไปหาเจ็บนะ
นี่มันอยู่นี่ไงมึงบอกมันดิ
อะ
เบอร์มันหายว่ะเพื่อนเดี๋ยวกูขอเมมใหม่แป๊บนึง
ใครว่างเอาศพไปใครว่างเอาศพไป
ไปด้วยได้ไหมจะได้ล็อกรถได้
ไม่อีโวมันไปไหนไม่รู้เนี่ยไม่รู้มันใครเอาไปเลยเนี่ย
อยู่ฝั่งนู้นค่ะอยู่
พี่ดำอีโวหลุดพี่อีโวตัวขโมย
อยู่กับเนอร์เหรอเอามาดิไหนไอเนอร์อยู่ไหนไอเนอร์อยู่ไหนบอกเนอร์ขับมา บอกเนอร์ขับมาบอกเนอร์ขับมา
รู้ไปเลยรู้ไปเลยรู้ไปเลย
พี่เอากระเป๋าเลขอะไร
ไม่ไอเฮียจูไปไหนเนี่ยไอเฮียจูไปไหนเนี่ย
31
ขึ้นมา
หน้าออกแล้วพี่
ลุงมันอยู่ไหนอ่ะ ลุงมันหนูไม่ได้
ไอ้อีโวไม่ได้โดนขโมยไหลเรา
ถอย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 
จูไปไหนกับอีโว
จูไปไหน
อีโวไม่รู้อีโวมันหลุดไม่ใช่เหรอวะพี่
ศพหมดยังศพหมดยังไม่เป็นไรช่างมันปล่อยไปก่อนปล่อยไปเลยไปเออว่าไง
ไม่จะบอกรถยากอ่ะคิดแต่มันไม่พี่
มึงไปคันไหนคันไหนได้ไปเลยเน้นไปเยอะคันไหนได้ไปเลยกบว่างกบว่างไปในโตขึ้นกบ ในโตขึ้นกบเอาศพมันด้วยเอาศพมันด้วย ไปอีโวลงมา
อีโวพี่ใช่ปะ
เฮ้ยไอเนอร์ขับเนอร์ขับเนอร์ขับไปอีโวไปเลย
ปล่อยเลยพี่เตียนปล่อยเดี๋ยวให้คนอื่น
เนอร์มาพี่โอเอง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 มานี่มานี่มานี่ศพว่างมานี่ มามายกขึ้นมา
ในโตทิ้งศพไว้เพื่อน
ยูมิยูมิ
เอาศพนี้ไปเอาศพนี้ไป
ขึ้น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 เนอร์ขับดิขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อีกศพนึงเดี๋ยวหนูไปเอาก่อน
โอเคโอเคโอเค
เห็นอุ้ย
จู
มึงปืนสองป่ะเนิ่มปืนสองป่ะ
ปืนสองพี่แต่ผมรถไม่แข็ง
ลง กูขับเองกูขับเองลงมากูขับเอง
ได้เลย เอาศพมาป่ะพี่
เอามา ครบยัง
วันนี้มี3ศพ ตำรวจตาม
คือมันมีศพที่ซ่อนไว้อยู่ศพนึงแต่เพื่อนได้แบบ
ตรงไหนอะ
อยู่ในคอนเทนเนอร์
ตำรวจตาม ไอ้เนอร์ยิง
เนอร์เก็บร้อยด้วย เนอร์เก็บร้อยหน่อย
แตกพี่แตก
สวย
เวอร์จัดเนอ
เวอร์จัด
เมื่อกี้เพื่อนเราออกไปลายไหนเยอะ
ไปเอา
รถที่อะไรอ่ะอะไรรถอะไรอ่ะรถใหม่เหรอ
มันเหมือนมาเตเลยอะพี่รถอะไรรถอะไรไม่รู้
รถอะไรวะ
อุ้ยเด้งพร้อมกันเลย
เดี๋ยวพี่ขับตามตรงให้มึงเก็บล้อนะเดี๋ยวค่อยหัก
ใช่พี่ คันเดียวเองพี่
เออเดี๋ยวพี่ชะลอนะพี่ชะลอนะพี่ชะลอนะ มึงเก็บล้อมัน
มันห่าง
เออเนี่ยพี่ชะลอให้อยู่กูชะลอให้อยู่ชะลอให้อยู่
เออแรกกลัว
แล้วมันจะชะลอตามกูทำพี่อะไรอ่ะ
กลัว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 
มันเหมือนขับตามอะพี่สลัดแม่งได้แบบว่าทางตรงแต่เรานั่งสี่อะ
ไม่เป็นไรมึงเชื่อ3090โอ้ยเหี้ยมรู้มาก
สองคันแล้วว่ะพี่
เออให้มันมาเถอะ
ไฮเวย์ตกปลาเก่าโดนไล่อยู่สองคันอ๋อของเราเหรอ
พี่พิมพ์แต่พี่เห็นคันเดียว
เออ
คันหนึ่งมันห่างอะพี่
มันรู้อ่ะมันห่างตลอดเลยมันไม่เจาะเข้าใกล้เลยเห็นปะ
จริงจริง
กูกลับหัวรถเอาแม่งเลยปะล่ะ
สู้แม่งวะ
เอาปะ1 2 3มาดิไอ้เหี้ยมาดิ เออแค่นี้แหละจบ
พี่ดิบรถเปียวสัตว์
ขอบคุณกรกิจครับ
ตามอยู่แต่ห่างมาก
เดี๋ยวเขาตะโกนลูก
เราอุ้มเยอะป่ะ
เยอะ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 ไม่ได้นับแต่เยอะ
มันจะมีคนดักทาง
เอามัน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 ยิงยางมัน
สองคัน
สัตว์เอ้ยออดี้มาด้วย สามคันมึงดักแชทบอกไปเลยของเราเยอะ
ไม่สี่คัน
ใครหล่นอ่ะ โอ้ยเฮียมาไวยังวะ
กูไม่พี่หน่อยกูไม่พี่หน่อย
ไม่น่าไปสู้เมื่อกี้เราผมไม่รู้ไงว่ามันมากันแบบมันมากันเลยแล้วอะ ดึงไว้ดึงไว้เนอร์ดึงไว้ดึงไว้อย่ายอมไม่ง่ายดึงไว้ ดึงไว้
เอาคนที่ยิงตำรวจดิ
ดึงไว้ดึงไว้อย่ายอมง่ายดึงไว้ ดึงไว้นานๆดึงไว้นานๆ ดึงไว้เลยดึงไว้นานๆเลยดึงไว้นานๆ สู้ไปเลยสวย
สวย
สู้ไปเลย สู้เลยสู้เลยสู้เลยอย่าไปกลัว สู้มาเลย
รถได้ปะ
รถพี่น่าจะล็อกอยู่อ่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ขโมยตำรวจดิขโมยตำรวจดิขโมยตำรวจดิ ได้ปะดูคันอื่นดิดูคันอื่นดิดูคันอื่นดูคันอื่นเอาศพไปแอบแล้วเนอร์เอาศพไปแอบเฮ้ยมึงยิงไอ้เหี้ยมอไซค์หล่นมาดิ ยิงไอ้เหี้ยมอไซค์หล่นมาไอ้เนอร์อุ้มไปศพหนึ่งไปแอบมายมไปเอาล็อกพิกมาปลดพี่ ยูมิวิ่งไปแอบก่อน ยูมิหนูไปแอบก่อนยูมิหนูไปแอบก่อนยูมิหนูไปแอบก่อน ปล่อยป้าอยู่นี่ ขอบคุณทัชเชยครับ ยิงลงรถไม่ผมจะให้ผมอยู่ในรถนี่แหละให้ยูมิไปแอบคนเดียวพอ เดี๋ยวผมจะดูสถานการณ์ให้เนย อยู่ในนี้ยังไงก็ยังปลอดภัย เผื่อเจอคนมีอาวุธอย่างเดียวไม่มีปืนมันจะได้เก็บเราไม่ได้ ยูมิ หนูวิ่งไปแอบก่อนวิ่งไปแอบ ข้างบนก็ได้ถ้าเห็นเนอร์มาแล้วค่อยลงมาแต่ป้าขึ้นไปแล้วป้าดูอยู่ คือผมไม่รู้ว่าออดี้มันตามมันเร็วขนาดนี้เว้ยเมื่อกี้ผมจะเบรกเก็บมาเซก่อน ไอ้เหี้ยแม่งมาโคตรเร็วเลย ตอนแรกผมก็คิดว่าคันเดียวใช่ป่ะพอเมื่อกี้เราดูมุมมองหันหลังอะเห็นมาเซคันเดียวไกลๆอะ เฮ้ยอย่ายุ่ง บอย มึงกองตรงนั้นแหละ อยู่เฉย
ครับ
อยากช่วยเหรอเนี่ยอุ้มไปดิลงเหวอะไม่มีใครรู้หรอกเนี่ยกูเห็นมึงคนเดียวไม่โดนจับหรอกไปดิ
จกเลยได้ไหม
เอาเลยป้นเลยเต็มที่
โอเค
เหี้ยหิวอีกไอ้สัตว์ มึงเห็นถุงห่อศพป่ะมึงจกศพนั้นด้วย เอาไปเลย AED เงินน่ะโทรศัพท์เอาไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยพี่โดนล็อกมืออยู่เดี๋ยวมีคนมาช่วย ใครอ่ะเปิดเฮาติ้งดิไม่ได้ยิน มึงจะยิงกูทำไมไอ้เหี้ยเดี๋ยวตัวหลุดมันมากูก็ซวยดิ
ไม่พี่ต้องเอารถไปอ่ะพี่ปลดรถได้ปะ
ปลดไม่ได้โดนล็อกมืออยู่ไปเลย เฮ้ยได้เฮ้ยเอ้ย กูปลดได้อีก แล้วเมื่อกี้มันมามันไม่เอาล็อกพิกมาช่วยกูวะ น้องโทรไปเบอร์77799ดิ บอกว่ากลับมาอีโว77799บอกว่ากลับมาอีโวโทรไป เอา โทษมันอุบัติเหตุตรงนี้ระวังหน่อยระวังหน่อย
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
บอกกลับมาอีโวกลับมาอีโว
เขาบอกให้กลับมาเอาอีโวครับ พี่ดำมา ใช่ใช่
หมอมาอีก เฮ้ยมึงยืนแอคคุมไปดิหมอจะได้ไม่กล้าเข้ามึงคว้าอาวุธออกมาดิคว้าอาวุธออกมาควัก เดินไปขู่หมอดิ บอกหมอจะลงมาผมแทงพูดไป
อย่าลงมาลงมาผมแทงนะ
เฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวมาเอาศพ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 นี่มาเอาศพ มาเอาศพ
มีเราพีผมมีเราพีผมมีเราพี
เออมา มียูมิด้วยเดี๋ยวไปหายูมิก่อน
ไหนยูมิอยู่ไหน
เดี๋ยวพี่ไปหาเองแป๊บนึงปีนขึ้นมา
เราด้วย
เออขึ้นมา
ไปเลยไปเลยไปเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปเลยไปเลย
ไอ้ยูมิอยู่แถวนี้ยูมิอยู่แถวนี้ยูมิอยู่แถวนี้ เออยูมิอยู่แถวนี้ยูมิอยู่แถวนี้หายูมิช่วยยูมิ
มีศพอยู่ในปั๊ม
ปั๊มไหน
ไปซ่อนไว้เมื่อกี้
ปั๊มไหน
ปั๊มที่เบิกรถ
mark ขนาดได้ไหมเดี๋ยว mark ออก
เอามาออกเลย
อ่ะ mark หน่อย
ไป ข้างหน้าตรงเลย
มันยังมีกล่องซ่อมปะ
มี ดำกระเป๋าอะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กระเป๋า45ต้องทิ้งศพก่อนปะโอเค ไอ้เฮียผมเพิ่งรู้อย่าเพิ่งขึ้นนะ ผมเพิ่งรู้ว่า โดนล็อกมือแล้วปลดล็อกรถได้เนี่ย ไอ้ที่มันปลดไม่ได้น่าจะเพราะอยู่บนรถปะ เมื่อกี้ไปปล้นมอเตอร์ไซค์ไอ้ที่นั่นมันว่าไง
ไม่บอกว่าไม่ต้องยิงแล้วครับ ก็ไม่หนีไปด้วยนะ
มา อ่านตักฉันหน่อย
พี่วันถามว่าอยู่ไหนกัน
บอกอ้วนรอจับคู่กับจานดมเลย บอกว่าตอนนี้อุ้มอยู่ บอกอุ้มมันอยู่